มาเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ
นะรถไปชน
วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่สี่นะครับ กันยานะครับ วันอาทิตย์ยามอ่า ค่ำๆนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power ของ Pro Eurotech นะครับ ไอ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ที ดี นะครับ ตัวนี้ก็แท่น สอง ยู นะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แท่นนี้เราก็ใช้งานปกตินะครับ หน้าจอก็ออนเครื่องไว้แล้วนะครับนะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับเนี่ยครับอุณหภูมิ สามสิบหก นะครับ ต่อข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นความถี่นะครับแต่ละ channel นะครับนะครับ พอเราหมุนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นคลาส ที ดี นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อ่าเดี๋ยวดูสเปคให้แป๊บนึงนะครับว่าเท่าไหร่
เออไปฉีดตรงโน้นโดดทางไม่ฉลาดเรื่องก็ฉีดหัวหลายคน มาเฉยๆ ทำราคาไปแล้ว
อ่าสเปคนะครับสเปคนะครับเป็นคลาส ที ดี นะครับเป็นคลาส ที ดี นะครับอ่าขนาดนะครับ สอง ยู นะครับขนาด สอง ยู นะครับ เป็นหม้อแปลง switching นะครับอ่าแปดโอห์มนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย อ่าแปดโอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับต่อข้างนะครับโหถือว่าแรงนะครับสี่โอห์มนะครับจะอยู่ที่ สามพัน นะครับสองร้อยวัตต์นะครับต่อข้างนะครับอ่าสองโอห์มนะครับจะอยู่ที่ สี่พัน นะครับหนึ่งร้อยนะครับต่อข้างนะครับอ่ากำลังเครื่องก็ เป็น switching นะครับตัวนี้นะครับสสามารถขับสิบแปดได้ถึงข้างละสามนะครับสิบแปดได้ถึงข้างละสามนะครับอ่าเสียงกลางนะครับได้ถึงข้างละสี่นะครับสบายสบายเลยนะครับถ้าไหนที่ต้องการนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับข้างในก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับข้างในนะครับเนี่ยเสียงสะท้านนะครับคลาส ที ดี นะครับจากสายพันธุ์โปรยูโรเทคนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับเผื่อพี่ๆท่านสนใจที่ร้านนั้นร้านนรัญศักดิ์นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับใครที่ชอบเบาๆนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้าที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ
แม่ปวดเยี่ยว
สอง ยู นะครับลึกยี่สิบเอ็ดนะครับนะครับ อ่าสัญญาณด้านหลังนะครับมาดูสัญญาณด้านหลังครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ปลั๊กนะครับสายใหญ่มากนะครับปลั๊กก็จะประมาณนี้นะครับปลั๊กนะครับ อืมปักเลยนะครับอ่าสัญญาณด้านหลังนะครับ มาดูกันนะครับ สัญญาณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นนะครับ เอ็กซ์ อาร์ นะครับนะครับ สัญญาณออกจะเป็น speakon แล้วก็ขั้วนะครับเนี่ยครับบิดได้นะครับ สัญญาณนะครับอ่าลูกค้าก็ถ้าจะขับเบส channel หนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าขับเบส channel A กดไปเบสนะครับ ขับกลางก็กดมากลางนะครับ ตัวนี้จะเป็น parallel นะครับตรงไว้นะครับ เป็นนวลนะครับตัวนี้นะครับต่างๆนานานะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ขับสิบแปดนะครับ ข้างละสองนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับหกสิบเจ็ดนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเร่งนะครับ อ่าอุณหภูมิจะอยู่ที่สามอ่าสามสิบห้านะครับนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังเหลือๆนะครับ ตัวนี้ผมขับอยู่สิบแปดนะครับข้างละสองนะครับ นะครับสบายสบายนะครับขับสิบแปดได้ถึงข้างละสามนะครับสบายสบายนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับซาวเวอร์ของชีวิตชิ่งนะครับนะครับ ของ อาร์ ที ดี นะครับคา ที ดี นะครับของโปรยูโรเทคนะครับอ่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับเดิมๆนะครับไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับที่ทุกท่านที่กำลังมองหานะครับก็รีบตัดสินใจนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงมีแค่แท่นเดียวนะครับเข้ามาวันนี้หนึ่งแท่นนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับใช้งานปกตินะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเป็นคาร์ ที ดี นะครับของโปรยูโรเทคนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับทั่วไทยนะครับสำหรับพี่ที่ต้องการก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับส่งได้นะครับทั่วไทยนะครับตอนนี้ก็สินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนี่ย พวกแหลกพวกอะไรก็ยังไม่ทันลงนะครับยังไม่ทันลงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็พามาชมเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกดอกลำโพงนะครับต่างๆนานานะครับเนี่ยครับ นะครับอยากไลฟ์ที่มันหมดนะครับตอนนี้นะครับอยากไลฟ์มากนะครับยังทยอยลงนะครับ ยังทยอยลงให้ลูกค้าอยู่นะครับยังไม่ไม่ไม่หมดอยู่นะครับกำลังทยอยลงอยู่ครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเนี่ยครับที่ดีนะครับ สองหมื่นนะครับ เจ็ดพันบาทนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ